หลักฐานปลอม
มึงเปิดผิดด้าน ให้ดู
ปล่อยสิวะ
เอาเส
ปล่อย
มึงปล่อยกูก่อนเสมึงปล่อยกูก่อนเสพี่เกปัญญาอ่อน
ไม่มีหลักฐานจริงๆอ่ะมึงตายแน่ หลักฐานปลอม
ทำไม
ไม่มีตัวหนังสือ
มึงเปิดผิดด้านมึงเปิดผิดด้าน ลิเกปัญญาอ่อนมึงจะเอาให้คนดูฮากันตายคาเก้าอี้เลยมึง เล่นเลยเนี่ย
แน่
ไป
สั่นมึงตัวปลอมมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
กูจริง
มึงตัวปลอม
กูจริงอ่ะมึงอะปลอม
มึงอะตัวปลอมมึงสั่นมึงเนี่ย
มึงอะปลอมอ่ะ
ปลอมไง
มาหัวค่ำกูเล่นกับไอ้เอส
เขาเปลี่ยนตัวกันไอ้โง่
ก็ได้ไงมึงเปลี่ยนตัวมึงตัวปลอมไหม
มึงนี่ตัวปลอมเนี่ยดูด้วยถูเธอทำหน้าตึงเป็นตีนเลยทีนี้
กูไม่ได้ทำหมอก็ทำ
หมอทำอะไรอ่ะ
หมอฉีด
ดูหน้าตึงเลยมึงนะ
ตอนนี้มันหมดฤทธิ์แล้วตอนแรกจะกลับไปฉีดแต่หมอก็กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวอะไร
กูไปฉีดหมอกลับ
เฮ้ย
ตอบนะ
กลัวจ้ะ
มึงตัวปลอมแล้วมึงสั่นทำไมอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เถียงไม่ได้ลงไงแม่ง ถ้าพร้อมแล้วเราขออัญเชิญหอย
เฮ้ย เขาเรียกสัง
หอย
พระสัง
สังทำจากอะไร
หอย
อ่ะ ก็หอยอยู่ดีนะเนี่ย
ก็เรียกให้มันดีสิ
อย่าเถียงหม่อมเต
ลดน้ำสัง
ครับผมไม่หีหรอ
เฮ้ยโมโหดี
เป็นไรพูดผิดพูดถอกอยู่ด้วย
พูดถูก
เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยคอยค้านมึงเนี่ย
ขอบพระคุณครับระนาดจากโรงเรียนวัดหนองหลวง
โอ้โหแล้วนะ
ตีกันกองแกงปองแปง
ฝีภาคนักเรียน
ระนาดวงนี้ครับ ลองจากพ่อแก่จริง
มาถึง
ทำไมอ่ะ
ๆอายุเขา
เฮ้ย
เหี่ยวครับแก่แต่ตีดี
ดี
ครับผมแค่กี่ตูดมาสัก
กิติมาศักดิ์โอ้โหมึง
คนต่อไป
จะพูดถูกบ้างไหมเนี่ย
เราขออัญเชิญท่านพญาศรี
เฮ้ย ไม่ต้องมีแอคโคสีศรัทธา
บาสเอาให้โค่นลงหน่อยท่านพญาศรี
เฮ้ย สีศรัทธา เออ
ไม่ได้ยิน
ไม่ดังอ่ะมานั้นดูตรงไหน
มา
ศรีสัทธา
โอ้ดังพอดีเลย
มาเงาวับขนาดนี้ไม่ดังมั้ง
พระราชานุญาตพระเจ้าค่ะ
เชิญท่านพญา จับหอย
ขอบใจนะ
ไม่ได้ขอให้จับหอยไม่ใช่จับ
เฮ้ย จับหามหาม
จับไม่ว่ามีเล็บจิกด้วย
เอ๊ะตรงไหนอ่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะพระเจ้าค่ะ เอ็งไม่พูดข้าก็จะไม่พูด
เล็บสีนูดซะด้วย
ขอให้องค์หญิงมีความสุขมากๆมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะพระเจ้าค่ะ
เป็นไงท่านพญาเอาหอยมา
เฮ้ย
แล้วมันหับ
โอ้ย ครับ
เป็นไงท่านพญาเมืองนี้
เป็นไงอ่ะ
ทาสีเล็บหวานกว่าแม่ฉันอีก
ไปทิมหัวพ่อมึงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ แค่คนต่อไปเขาคือคนสำคัญจักรพรรดินีก็ว่าได้
โอ้โห
เป็นผู้อุปถัมภ์บ้านพักคนชราและหมาจรจัด
ใครวะนะ
ล่าสุดครับล่าสุดได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาพริกทอด
โอ้โห
พริกทอดยายแป๋ว
นี่
ห่อเดียวนะครับกินไม่หมด
ให้เยอะ
เผ็ดที่ผายเลย
คนละล้านหรือเปล่า
เขาแกะเม็ดพริกออกไปหมด
ลืมเอาออกไงล่าสุดครับหนังปลาแซลมอนทอดน้องโฟก
นะ
หนังปลาแซลมอนทอดรสบาร์บีคิวรสชีสมีหมดลองกินให้ได้
อร่อย
ตั้งแต่เขาขายปลาแซลมอนหนังปลาเนี่ยเชื่อไหม
เป็นไงครับ
งูเห่าไม่มีเพ่นพ่านเลยฮะ
หนังอะไรแน่
ไม่รู้มันคล้ายๆกัน หนังปลาหม่อมแม่มีดอกจันกลางหัว
พูดมาก
ประกาศครับตอนนี้หมาหม่อมแม่หายออกจากบ้านไป ท่านผู้ชมท่านใดเจออีสร้อยทองหมาหม่อมแม่ กรุณาส่งคืนด้วยครับ
นี่ มึงคิดดูว่าที่มึงกินหนังปลาใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน หนังอีสร้อยทองก็ไม่รู้
ไม่ใช่ใครเขาจะกินหมา
เฮ้ยมีความสุขมากๆนะลูก
ถ้าผมเป็นอีสร้อยทองผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันผม
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็เวลาหม่อมพ่อเมาหม่อมพ่อกระหน่ำสร้อยทองตลอด
มันดื้อ
อาบน้ำไง
เออ
ถึงไหนแล้วเนี่ยสร้อยทอง
ถึงนี่น้องหลวง
แค่คนต่อไป ถ้าไม่มีเขาอะ เราจะได้มาเหยียบหนองหลวงไหม
เราล่ะ
ถ้าไม่มีเขางานจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไหม กราบเรียนเชิญครับ เจ้าวาดวัดหนองหลวง
เอ้ย ไปเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อเขาล่ะ
ก็มันเป็นที่ของหลวงพ่อ
ก็รู้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อให้หลวงพ่อเขาจำวัดไป
อะไรนะ
ให้หลวงพ่อเขาจำวัดไปไม่เกี่ยว
บวชมาหลายพรรษายังจำวัดไม่ได้อีก
แน่ คนละจำวัดหมายถึงพระนอน
พระนอน นะเดี๋ยวก็ไปสิงห์บุรีอีก
เฮ้ยไปทำไมอ่ะ
พระนอน
พระหลับ
พระหลับ ดีไม่บอกพะโล สาธุศิษย์หลวงพ่อพัด
ขออะไรอ่ะ คิดดีๆมันก็สาธุ
ชื่ออะไรเนี่ย
เอ้า มึงนี่นะมันลืมเนี่ยธรรมราชา
เชิญท่านธรรมจ๋าหมา
ไอ้ ธรรมราชา
ธรรมราป้า
โอ้ยธรรมราชา
ธรรมปูนา
นี่
ไปลดไปรำคาญเรียกยากว่ะ
ธรรมราชาธรรมราชามันเรียกได้ตรงไหนเนี่ย
ปูดแป๊ดก็ชื่อไปดิ
เจ้าบ้านป้ามึงชื่อไอ้ปูด
และที่พ่อแกชื่อตะโป๊ะล่ะ
อันนั้นพระเจ้าปู่โป๊ะ
เล่นลิเกมาไม่เคยเจอหรอกพระเจ้าปู่โป๊ะ
ก็ได้พระเจ้าปู่
ไม่เกี่ยวหรอกมึง
คนเก่าไง
เคยเห็นไหมขออัญเชิญพระเจ้าโป๊ะเสด็จไม่มีหรอกกูเล่นลิเกมาเจ้าชื่อโป๊ะอะ
ก็เขาก็ไม่ได้มานี่ไงเราขึ้นของราชแทนแล้ว
พระเจ้า พระเจ้าโป๊ะราชา
กูอยากเห็นหน้าจังโป๊ะราชาเนี่ย
สนใจอะไรเนี่ยอ้าว
ชื่อเรียกยากจังบ้า
พ่อฝากดูแลลูกสาวพ่อด้วยนะ
ข้าพเจ้าสิงหราชราชา
ขอให้รักกันไม่เท้ายอดทองสบู่ยอดเพชร
ขอยกเลิกการแต่งงานบัดเดี๋ยวนี้
เขาเป็นใครในองค์ธรรมห้องน้ำหญิง
เฮ้ย ไปมองทำไมเล่า
มันจะติดตาเนี่ย
ธรรมราชา
มันเรียกยากอะ
มันยากตรงไหนเนี่ย
มึงเรียกถูกไหม
ถูก ธรรมสร้อยทอง
เนี่ยไม่ขำเลย
สร้อยทองมาเขา
ใครน่ะ
เอ้า พุทธสหายนี่ตอนนี้พิธีกำลังเริ่มแล้ว มาร่วมพิธีรดน้ำสังให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเร็วๆศรีราช
เราคงจะขึ้นไปรดน้ำสังไม่ได้
เอ้า
เพราะว่าเจ้าบ่าว คือตัวปลอม
อย่าไปเชื่อเขาน้องธรรมลาโป
เฮ้ย ชื่อธรรมราชา
เรียกยากกันสิ
โป๊ะนั่นปู่
ลิเกมาไม่เคยเจอปู่โป๊ะสักที
ทำโป๊ะอืม
เป็นใครอ่ะ
เรามีนามว่าสิงหราชราชา
ยินดีได้รู้จักสิ่งประหลาดกัดมา
สิงหราชราชา
ไม่ชื่ออูชื่อออดวะ
ไม่ได้เราชื่อสิงหราชราชา
ทำไมล่ะที่เจ้าผมพ่อยังชื่อเจ้าโป๊ะเลย ปุ๊นั่นใครน่ะ
ทหารคนสนิท
เนี่ยเหรอ
ใช่
ยืนเป็นซิ้วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
พญาทรงขยัน
อะไรวะพญาทรงขยันน่ะ
พญาทรงธรรมขยันถึงได้ทำ
โอ้โห ไม่น้อยใจเลย
นี่ ไปยืนรวมกับธรรมลาโป๊ะไป
ไม่เกี่ยวกัน
ท่านเอาเรื่องมาพูดอ่ะว่าเราตัวปลอม
ก็เพราะว่ากูรู้แล้วสิวะว่ามึงคือตัวปลอม
ไว้แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
มึงเป็นใคร
พี่เก
ชื่ออะไร
เบลจ้ะ
ชื่อในเรื่อง
ในเรื่องชื่ออะไรวะ
อ่ะ รัชดารัชดา
รัชดาสิ
มึงบอกว่ามึงชื่อรัชดา มึงก็คือตัวปลอมเหมือนกัน มึงยอมรับใช่ไหมว่ามึงคือตัวปลอม
เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวจริงนะ
มึงมีหลักฐานหรือเปล่า
นี่ไงเอกสาร
ขอดูหน่อย
ให้ดู
ปล่อยสิวะ
เอาเส
ปล่อย
มึงปล่อยกูก่อนเส
อืม
พี่เกปัญญาอ่อน
ถ้าไม่มีหลักฐานจริงๆมึงตายแน่ไอ้บัดซบ
ได้เลยเรายอมตาย
หลักฐานปลอม
ทำไม
ไม่มีตัวหนังสือ
มึงเปิดผิดด้าน
มึงตาย
ลิเกปัญญาอ่อนมึงจะเอาให้คนดูฮากันตายคาเก้าอี้เลยมึง นี่เนี่ย จะตลกสิ
วันนี้กูไม่ขำหรอก
ยังไงล่ะ
อ่านสิอ่านสิ
อ่านเสร็จลองอ่านก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเรากูไม่ใช่โขนนะออน
นี่คือหลักฐานของจริงแต่ว่ามึงคือตัวปลอมนี่หว่า
ตัวจริง
ตัวปลอม
ตัวจริง
มึงคือตัวปลอม
เดี๋ยวสิงหราช จะบอกว่าพวกนี้คือตัวปลอมได้ไงถ้าเกิดพวกนี้เป็นตัวปลอมแล้วไหนล่ะตัวจริง
ข้าพเจ้าคือพานุวัตรตัวจริงพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาทอย่าไปเชื่อ
ไม่เชื่อ
มันมีคนหลายเล่ห์หลายเหลี่ยม
แสดงว่าเป็นคนแอบอ้าง
มันหลอกเราได้
เป็นไรหรือเจ้าพี่
เจ้าอากระหม่อมฉันถวายบังคมด้วย กระหม่อมคือพานุวัตรตัวจริง
พนุวัฒน์
กระหม่อม
เห็นไหม
อยากจะรู้นะว่าไอ้พานุวัตร
ไม่ใช่
กับไอ้รัชดาที่แอบแขวงมาแต่งงานอยู่ไหนพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี่
ที่มันปลอมตัวเข้ามาอยู่ไหนพระเจ้าค่ะ
พนุวัฒน์นี่ตัวจริงเสียงจริงอ้าวไอ้นั่นเป็นไร นี่ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่
ไม่มีอะไรไม่
อ๋อ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวทุกจัดการเอง
นี่หรือพานุวัตร โอ้โหไอ้นั่นรัชดาแน่
ไป
สั่นมึงตัวปลอมมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
กูจริง
มึงตัวปลอม
กูจริงอ่ะมึงอ่ะปลอม
มึงอะตัวปลอมมึงสั่นมึงเนี่ย
มึงอ่ะปลอมอ่ะ
ปลอมไง
มาหัวข้ามกูเล่นกับไอ้เอ็ก
เขาเปลี่ยนตัวกันไอ้โง่
ก็ได้ไงมึงเป็นตัวมึงตัวปลอมไหม
มึงนี่ตัวปลอมเนี่ยดูด้วยถูทำหน้าตึงเป็นตีนเลยทีนี้
กูไม่ได้ทำหมอก็ทำ
หมอทำอะไรอ่ะ
หมอฉีด
ดูหน้าตึงเลยมึงนะ
ตอนนี้มันหมดฤทธิ์แล้วตอนแรกจะกลับไปฉีดแต่หมอก็กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวอะไร
กูไปฉีดหมอกลับ
เฮ้ย
เลวมากเลยนะ
กูไม่ได้เป็นไรนะ
มึงตัวปลอม
เนี่ยตัวจริงลูกเขามีเอกสารยืนยันด้วย
ปลอมโอ้โหเอกสารนะของจริงกับกระบอกฉันยอมรับ
ตัวจ้า
มึงตัวปลอมแล้วมึงสั่นทำไมอ่ะ
เอ้ย
เป็นไรอ่ะ
อยู่เฉยๆ
เถียงไม่ได้ลงไงแม่ง
จะร้องไห้ทำไมเล่า
พอเถียงไม่ก็ร้องไห้อย่างเดียว
เดี๋ยวเขารู้แล้วตัวปลอมนิ่งไว้เดี๋ยวกูจัดการให้เข้าใจไหม เรื่องเงียบเลย
ยังไงกันพนุวัฒน์คนไหนตัวจริงตัวปลอม
ขอเดชะ
นั่นน่ะสิ
กระหม่อมคือตัวจริงระหว่างที่เดินทางจะมาแต่งงานกับน้องหญิงอารยา ระหว่างกลางทางมีโจรรอบทำร้ายกระหม่อมฉัน
ต้องทำไร
แต่ว่ามันเอาสารยืนยันตัวตนและก็เสื้อผ้ากระหม่อมฉันกับรัชดามาด้วยแสดงว่าไอ้สองคนนี้คือฆาตกรพระเจ้าค่ะ
ฆาตกรเลยเหรอ
มันจะฆ่ากระหม่อมฉัน
กระหม่อมฉันตัวจริงพระยาค่ะองค์ธรรมธาตโก
แหม
ธรรมราชาพระธรรม
ธรรมราชาลูก